ในคลิปวิดีโอนี้ครับ สู้บอสทุกตัวที่อยู่ในเกมครับผมบันเทิงแน่บอกเลยครับเพื่อนๆ ผมเอา ดี เจ ที วี Man ไปด้วยนะ เอาไปช่วย boost damage นะครับผมหนักกว่าการสู้บอสคือการจดจำรายชื่อบอสทุกตัวและประเด็นคือผมจำไม่ได้สักตัว <laughs> เห็นทีงานนี้เราคงต้องเปิดพูไปด้วยนะครับผมเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะ พวกบอส Toilet หนึ่ง สอง สาม สี่ ฮิวเมดบอส Toilet สี่ผมก็เสกออกมาแล้วนะครับ ต่อไปเป็นตัวอะไรเอ่ย โอเค ตอนนี้ผมเสกบอสออกมาครบทุกตัวแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นบอสรวมร่างกันแบบนี้ <laughs> เพราะว่าผมหยุดเวลาเอาไว้อยู่นะครับผมถ้ากด play นี่ปุ๊บบอสจะเริ่มเดินปั๊บโดยทันที แต่ว่าผมขอวาง unit ก่อนก็แล้วกันนะ เราวางเอาไว้แต่ยังไม่อัปเกรดนะครับผมเพราะว่าถ้าอัปเกรดเนี่ยเขาจะตีมาถึงบอสไง เอาวุดผมลืมไปว่าในโหมด Nightmare มันเอา unit มาได้แค่ห้าตัวนะครับผมผมเอา ดี เจ มาด้วย แต่ว่ามันอยู่ช่องที่หก เพราะฉะนั้นไม่มีครับ อะไรวะเนี่ย ผมจะวาง unit ตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมเดี๋ยวกด play ก่อนดีกว่า เพื่อความยุติธรรมกับบอสนะครับผมกด play ปุ๊บ แล้วก็วาง unit ตัวสุดท้ายมาตรงนี้ จากนั้นอัปเกรดครับ อัปเกรดแล้วก็ เกมเริ่มเดินแล้วนะครับผมเพื่อนๆอาจจะเห็นบอสได้ไม่ครบเนื่องจากว่าบอสซ้อนกันอยู่ครับ แต่เดี๋ยวพวกอัปเกรดไททันมันจะดึงบอสออกมาทีละตัวสองตัวนะครับผมก็จะค่อยๆเห็นบอสชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้คือบอสตัวไหนตายไปแล้วบ้างเนี่ย ผมเห็นแต่ เอช พี ของเจ้าบอส Toilet สามจุดศูนย์น่ะ เราต้องจัดการเจ้าบอส Toilet สามจุดศูนย์ได้ก่อน เพราะว่ามันเป็นตัวแรกที่เราเสกออกมาไงเพื่อนๆ ก็เลยเห็นหลอด เอช พี ของตัวแรกนะครับโอเค เรียบร้อย ผมอัปเกรดครบหมดทุก unit แล้วนะครับผม ตอนนี้เราจัดการบอส Toilet สามจุดศูนย์ได้แล้วนะครับ แล้วทำไม เอช พี ของบอสตัวอื่นไม่ขึ้นเนี่ย ผมก็เปิดไว้อยู่นะ บอสไมเคิลแจ็คสันตายไปแล้วเมื่อกี้นี้ เหลือบอสกระต่าย บอสพัมกิน บอสไก่ แล้วก็บอสดีเจ Toilet สองจุดศูนย์ รวมไปถึงฟอสสเกลตัน Toilet ด้วยนะครับ แล้วก็พี่โบ๊กฮาร์ด Toilet ยังอยู่ที่เดิม อย่าบอกนะว่า bug ครับผม ชัดเจน <laughs> bug อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น แม้ผมจะเสกออกมาก็ยังคง bug อยู่เหมือนเดิมนะครับ เหลือบอสตัวไหนบ้างเนี่ย อย่าบอกนะว่าบอสที่ใช้เวลาในการเสกออกมาสิบนาทีกว่า หายไปในพริบตาครับผม ผมประเมินพลังอัปเกรดไททันต่ำเกินไปอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวเราจะเสกใหม่นะครับผมเอาเป็นว่าบอสแต่ละตัวที่เสกออกมาเนี่ยเอาจำนวนหนึ่งร้อยตัวดีไหมจะได้สู้กันนานๆหน่อยนะครับ Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้ มีสุ่ม ไอ ดี ด้วยนะ และมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่ สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เอ่อ เพื่อนๆครับ เหมือนผมว่าเสกบอสออกมาเยอะเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ค้างไปแล้วนะครับผม หน้าจอเราหายไปแล้วแล้วเพื่อนๆดูความแหลกครับ เราคงต้องลดปริมาณบอสลงนิดนึงครับผมอย่างละร้อยตัวไม่ไหวนะครับผมเอาเป็นว่าอย่างละสิบตัวก็พอแล้วมั้ง สิบ หนึ่งโอเคมาครบแล้วนะครับผมหวังว่าจะไม่มีบอสตัวไหนขาดตกบกพร่องไปนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราเรียกออกมาทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ตัวอย่างละสิบตัวนะครับผมที่มันเป็นเศษเนี่ยเป็นเพราะว่า toilet ตัวเล็กๆจาก wave ที่หนึ่งเนี่ยมันออกมาด้วยนะครับเพื่อนๆ สาม สอง หนึ่ง เริ่มครับผมมาแล้วเพื่อนๆครบทุกบอสครับผมไม่ว่าจะเป็นบอสในโหมด Nightmare หรือว่าบอสใน Endless รวมไปถึงอีเวนต์ต่างๆด้วยนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าอย่างละสิบตัวออกมาซ้อนกันแบบนี้อันนี้ขนาด delay หนึ่งวินะ หนึ่งวิยังซ้อนกันถี่มากนะครับผมผมขออัปเกรดก่อน ไหวไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ไหวเลยโอ้โหดูมัน stun ดูมัน stun เราเจ้าบอสไก่เฮ้ยอย่าหลับนะขอร้องอย่าหลับนะพวกถ้าหลับนี่เรียบร้อยเลยนะเราไม่มีตัวหยุดดูดิ เพื่อนๆดูครับมาถึงนี้แล้วอะเหมือนจะไม่ไหวเลยนะครับผมหรือว่าผมกดอัปเกรดช้า ต้องอัปเกรดให้เร็วกว่านี้หรือเปล่าอัพเร็วเข้า max หมดยังเหลือกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่เหลือสี่ตัวเฮ้ยไหวไหมเอ่ยไหวไหมเอ่ยอย่าตันบอสไก่มันยิงเลเซอร์อีกแล้ว <laughs> แล้วเพื่อนๆดูหลับสองนาที ไหวไหมพวก อีกนิดเดียวเท่านั้นยื้อไว้ก่อนนะ อีกนิดเดียวที่ว่าเนี่ยคือมันจะถึงฐานแล้วนะครับผมอันนี้ขนาดสิบตัวนะ ถ้าผมเรียกออกมาร้อยตัวครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่ค้างเนี่ย <laughs> สิบตัวยังไม่ไหวเลยอะทุกคนในครั้งนี้ผมคิดว่าเราน่าจะผ่านครับเพื่อนๆเพราะผมเปลี่ยนเป็น hyper เกือบหมดนะครับผมใช้อัปเกรดไททันดิวแมนแค่ห้าตัวพอนะผมอัปเกรดก่อน ทยอยอัปเกรดเวลาเจอสถานการณ์ฉุกเฉินเราจะได้อัปเกรดได้ทันนะครับผมโอเคเพื่อนๆพร้อมไหมสาม สอง หนึ่งเริ่มครับมาแล้วเร็วๆๆอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดโอเคผมอัพ hyper หมดแล้วนะครับผมเอ้าเหลือตัวหนึ่ง มา max แล้วทีนี้เราก็มาอัพแนวหลังแนวหลังเราอัพ max หมดแล้วใช่ไหมอัปเกรดไททันดิวแมนอัพ max หมดแล้วนะครับผมต้องขายตรงนี้ไหมเนี่ย รู้งี้เอาตัวล้าง stun มาด้วยดีกว่าผมต้องขายตรงนี้ก่อนต้องขยับมาแนวหลังนะครับผมหรือว่าเราจะปรับเปลี่ยนแผนมาอีกรอบหนึ่งเล่นแนวหลังทั้งหมดนะครับเฮ้ยแต่ได้อยู่นะเพื่อนๆดูดิ เอช พี ได้อยู่นะครับผม ขายขยับมาแนวหลังเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า เอาวางไม่ได้วางไม่ติดทำไมวางไม่ติดล่ะไม่มีพื้นที่ในการวางเออวางก่อนนั่นแหละนั่นแหละสวยได้อยู่ครับผม ไม่นะเพื่อนๆฝูงแรบบิดกำลังจะเข้าฐานแล้วเวทีนิดนึงยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ดึงดิเอาเกตนั้นดิวแมนดึง ดึงไม่ทัน ในครั้งนี้ผมมั่นใจมากๆครับ ว่ายังไงเราก็จะต้องผ่านได้ครับผม เพราะว่าผมใช้ combo สุด exclusive ครับ Lucky Block ผสมกับ Hyper บวกอัปเกรด Titan Drillman ไม่ผ่านให้มารู้ไป <laughs> โอเค เพื่อนๆพร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง มาครับผมเกมเริ่มเดินแล้วเราก็อัปเกรดมาครับ อัปเกรดตัวแรกก่อนเพื่อนๆ ไม่อย่างนั้นมันจะโดน stun นะครับผม อัปเกรดพวกตัวขอบก่อนนะ ผมจะต้องอัปเกรดให้ไว มันน่าจะมีปุ่มแบบกดอัปเกรดทีเดียวปุ๊บ อัพให้ทุกตัวเลยนะครับผม ถ้ามีปุ่มนี้มานะจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าภายในอนาคตเนี่ยผู้พัฒนาเขาจะมีการทำแบบที่ผมพูดหรือเปล่านะ แต่ว่าตอนนี้เราเจอเจ้าไก่มันยิงอีกแล้วครับผม stun ดีจริงๆ เจ้าเทอร์กี โอเค ผมอัปเกรด อัปเกรด Titan Drillman max หมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็น Hyper Hyper เนี่ยเราจะต้องคลิกอัปเกรดเร็วๆหน่อย ไม่อย่างนั้นเขาจะได้หลับยาวนะครับ ผมอัพ max หมดแล้วใช่ไหม เพื่อนๆช่วยดูหน่อย ทุกตัวน่าจะ max หมดแล้วนะครับผม มันมาตรงนี้แล้วอะ เฮ้ย เฮ้ย ค้างเหรอเมื่อกี้ เมื่อกี้เกิดอะไร อ๋อ มีอาการแหลกหน่อยๆนะครับผม สู้เขา Lucky Block ความหวังของเราขึ้นอยู่ที่ Lucky Block แล้วนะครับผม เฮ้ย จัดการได้ เย้ซีคูเตอร์แอตโตทอยเล็ตเข้าไม่ถึงฐาน เจอ Lucky Block จัดการก่อนนะครับผม เจ้าพวกนี้ตายแล้ว โอเค ที่เหลือเหลือตัวอะไร เหลือฟอส เหลือบอสกระต่าย เทอร์กีอยู่หลังสุดเลยใช่ไหม เทอร์กีเดินช้าหน่อยนะครับผม หลังสุดที่แท้จริงคือบก <laughs> โบเกดาทอยเล็ต เอาอีกแล้วครับผม ขยัน bug จริงๆเราเนี่ย พอโดนดึงมาปุ๊บเขาก็หยุดอยู่นิ่งแบบนี้เลยนะ เจ้านี่แก้ทางง่ายมากๆ แค่มีตัว stun นะครับเพื่อนๆ Lucky Block ของเราเหลือกี่กล่อง เฮ้ย บอสกระต่ายมานี่แล้วอะ ดูเหมือนว่าอัปเกรด Titan Drillman จะดึงไปไม่หมดนะครับผม ไม่ ไม่ ทุกคน ผมต้องขายตรงนี้ทิ้ง เร็ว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 อัปเกรด Titan Drillman วางปุ๊บ อัปเกรด อัปเกรด ดึง ดึงเร็วเข้า โอ้โห ขายไม่ได้ หลับหมู่อีกแล้ว เร็ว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 ตื่นตื่นตื่น ไม่ บอสกระต่ายอีกแล้ว